โยงของ เอ่อ ทางต่างประเทศได้อย่างไร และเป็นการถ่ายงานมาให้เกิดในประเทศได้อย่างไร ตรงนั้นมีกระบวนการคิดหมดเลยจะบอกได้หมดนะคะ เอ่อ บอกนิดเดียวว่ากระดาษสาทำไมตรงนั้นผอ.ก็ตั้งคำถามแต่แรกทำไม ก็จะมีคำตอบว่าพื้นที่ดอยตรงนั้นเป็นพื้นที่ของต้นสาเกิดมากมาย แต่ก็ไม่ได้นำมาเป็นประโยชน์ ก็เลยเกิดจากตรงนี้ การสร้างงานแค่ต้นแค่ต้นสาไม่กี่ต้น จนเดี๋ยวนี้สร้างงานให้คนได้มากมายนะคะ และส่งขายถึงต่างประเทศ มันมีทั้งทั้งคิดทั้งนวัตกรรม ทั้งการออกแบบ ทั้งเรื่องของการตลาด อันนี้จะเห็นครบถ้วน ถามว่าวิทยาลัยชุมชนต้องทำแบบนี้ทุกเรื่องไหม ไม่จำเป็น แต่เราเริ่มต้นให้ได้ และช่วงไหนที่เป็นข้อต่อที่ที่เราจะเชื่อม ขอความร่วมมือ ขอเครือข่ายมาเชื่อม อย่างเช่นการตลาดเนี่ย การตลาดนอกจังหวัดนอกประเทศเราไม่รู้ แต่เราจะมีเครือข่าย เราจะรู้วิธีว่า จะหาเครือข่ายอย่างไร สร้างตลาดได้อย่างไร เพราะงั้นฐานคิดจะสำคัญมากนะคะ ฐานคิดตรงนี้สำคัญมาก นะคะ ทีนี้พอมาจากอบรมของเราโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ จะทำให้เห็นว่า ทางโครงการพัฒนาดอนตุงเนี่ย โดยที่คนที่จะประสานงานนะคะ คือชื่อคุณน้ำหวาน นะคะ คุณน้ำหวาน ชื่อจริงชื่ออะไรนะไม่รู้นะ คุณน้ำหวานน่ารักมากค่ะ แล้วเขาเป็นคนเอาจริงเอาจังมากนะคะ เขาจะทำเรื่องการถอดบทเรียนด้วยนะคะ เป็นลูกสะใภ้ของหม่อมราชวงศ์กฤษณดา ถ้าโชคดีอาจจะได้พบกับคุณชายคุณชายดิษฐ์เนี่ยหม่อมราชวงศ์เนี่ย ท่านจะ รู้จักวิทยาลัยชุมชนดี จะรู้จักผอ.สุนันทาอย่างดี เพราะฉะนั้น เอ่ออยากจะฝากว่าขอให้ได้เรียนรู้ให้เต็มที่นะคะ สามวัน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ให้เรียนรู้ให้เต็มที่แล้วก็ทางโครงการพัฒนาดอนตุงบอกว่าที่จัดให้กับทีมวิทยาลัยชุมชนนั้นน่ะ คือเขาจัดให้หลายหน่วยนะฮะ เยอะ แต่จัดให้วิทยาลัยชุมชนนั้นเกินร้อย ด้วยความศรัทธาต่อองค์กรเรา ด้วยความศรัทธาต่อผอ.สุนันทา เพราะฉะนั้นเขาขออย่างเดียวว่าให้ผู้ที่ไปเข้ารับการอบรมนั้นน่ะให้เกินร้อยกับเขาด้วย เพื่อให้ได้ผล สมกับที่ตั้งตั้งเจตนารมณ์ร่วมกันไว้ระหว่างสองหน่วยงานสองหน่วยงานนะคะ และผลเป็นอย่างไรนั้นเราจะนำรายงาน ผู้บริหารของเราให้ทราบนะคะ ทีนี้ ในกระบวนการน่ะก็ ก็ฝากตรงนี้นะคะ ฝากจะมีผอ.ไปอยู่หลายท่านนะ ฝากดูแล น้องๆที่มาจากแต่ละวิทยาลัยด้วยนะคะ ว่าอย่าแตกแถว โทษนะคะที่ต้องพูดตรงๆ เพราะว่าไปที่นี่ลำบากนะคะ เพื่อให้เห็นภาพการทำงานจริงในชุมชนในพื้นที่ว่าลำบากซึ่งพวกเราอยู่ในวิทยาลัยก็ก็ลงไปพื้นที่ก็เห็นความลำบากแล้วแล้วไปที่นั่นต้องของจริงนะคะการเตรียมตัวต่างๆรองท้องรองเท้าอะไรเนี่ยไม่มีสิทธิ์ใส่ส้นสูงนะคะผู้หญิง เอาสิ่งที่สบายที่สุดนะคะและเราไปนอนอยู่ที่นั่นเราไปสามวันใช่ไหมฮะสามวันเนี่ยไม่ได้รวมวันเดินทางไปอยู่กับที่นั่นสามวัน เอ่อต้องขึ้นดอยลงดอยนั่งรถ นั่งรถนี่เป็นรถกระบะนะคะ เป็นรถกระบะเพราะฉะนั้นเรื่องใครเมารถอะไรนี่ขึ้นเขาเมารถต้องเตรียมยาไปให้พร้อมนะคะ ก็ดูแลตัวเอง ส่วนอาหารการกินทางโครงการจะจัดให้ทั้งหมดเพราะว่าทางสำนักเอ่อให้เป็นค่าอบรมรายหัวไปแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่นั่นจะจะสตริกเรื่องของการนัดหมาย นะคะ การนัดหมายเรื่องเวลานัดหมาย นะคะเพราะว่าเขาต้องนัดกับชาวบ้านไว้ซึ่งที่นั่นถึงชุมชนต่างๆชาวเขาที่อยู่ในโครงการเขาได้รับการฝึกในเรื่องของวินัยแล้ว ก็ฝากไปว่าวิทยาลัยชุมชนอย่าให้เสียอย่าให้เสียหายเรื่องนี้นะคะฝากดูแลกันด้วยห้าสิบกว่าคนทางสำนักจะมีอาจารย์ยิ้มกับอาจารย์บุตรไปนะคะ ทีนี้ใน ในการไปไปอบรมศึกษาดูงานเนี่ยนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ ได้ใช้ศักยภาพเต็มที่มีกล้องถ่ายรูปก็มีอัดเสียงก็มีจดบันทึกอะไรพวกนี้นะคะ ให้ให้ ให้ได้ ทุกวิธีการให้ได้ นะคะและโครงการนั้นโครงการพัฒนาดอยตุงเขาจะมีการประเมินคนไปอบรมด้วย feedback กลับมาที่ที่หน่วยงานเราด้วยนะคะ อันนี้สำคัญ ทีนี้อีกอีกอันหนึ่งคือทางอาจารย์แพงได้ทำข้อมูลสำหรับการรายงานที่ทุกคนที่ไปนะคะก็บันทึกเขียนรายงานตามตามแนวทางอันนี้แล้วก็เรื่องจะมีเรื่องว่าไปเห็นอะไรบ้างตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและจากที่เห็นตรงนั้นน่ะมีแนวคิดที่จะมาประยุกต์ใช้ที่จะปรับใช้กับโครงการของวิทยาลัยอย่างไรบ้างอันนี้จะมีแต่ละประเด็นจะมีอยู่สอง สองสองแนวทางนะคะก็ เอ่อส่งไปให้ยังยิ้ม อันนี้ส่งแทงก็ส่งไปให้เขาส่งไปให้ได้ยังคะ ประเด็น ยังไม่มีใช่ไหม นะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจะเริ่มเดินทางวันนั้นบางแห่งก็จะเริ่มเดินทางกันหรือจะให้ส่งเมลไปให้ก่อน ที่ที่ที่วิทยาลัยมีอะไรอยู่บ้างคะในมือมีมีกำหนดการไหมคะ มีไหมคะ
มีครับ
นราธิวาสเห็นไหมผอ.สวัย มีแล้วนะคะกำหนด กำหนดการตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกทำอะไรบ้างนะคะ มีมีแล้วนะคะ ยกเว้นในเรื่องของค่ะมีนะคะ ยกเว้นเรื่องของแนวทางในการเขียนรายงานยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งไปให้นะคะแล้วก็ พอเสร็จอบรมแล้วฝาก ฝากส่งคืนมากับอาจารย์ยิ้มด้วยนะคะหรือถ้าส่งทีหลังนั้นน่ะถ้าใครส่งให้ได้เลยก็ส่งแต่หากว่าจะส่งทีหลังนั้นขอไม่เกิน ไม่เกินสามวันเจ็ดวัน ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะคะเพราะจะต้องสรุปรายงานนะคะ ก็ มันไม่ยากหรอกเพราะเราเราคิดไปเราประเมินไปเราไปดูไปเราก็เขียนรายงานไป ที่อยากจะฝากถึง คณะที่ไปเข้ารับการอบรมนะคะจะเห็นว่าที่ทางโครงการเขาเขียนว่าเวลาเท่าไหร่ทำอะไรนั้นน่ะ จะปรับยืดหยุ่นได้อยู่ที่อยู่ที่คุณน้ำหวานกับทีมงานกับคุณณรงค์ทราบว่าคุณณรงค์นั้นจะดุมากนะคะเพราะว่าเขาเอาจริงเอาจังนะคะแล้วก็ทำงานจริงจังก็ฝากตรงนี้ไว้ค่ะไม่ทราบที่ วิทยาลัยไหนมีอะไรที่จะถามไหมคะ ส่วนเสื้อผ้าการแต่งตัวนะคะอยากจะฝากว่า ก็นุ่งกางเกงให้สะดวกแต่ว่าให้สุภาพอะนะคะ สุภาพแบบขึ้นดอยอะนะคะไม่มีขาสั้นคงไม่มีหรอกรุ่นนี้คงไม่มีขาสั้นนะคะ นะคะแต่ที่สำคัญคือยาแก้เมารถเพราะว่าขึ้นดอยนั้นคดเคี้ยวคดเคี้ยวคดเคี้ยวมากเลย คดเคี้ยวมาก เอ่อมีอาการ เป็นกันทุกรอบอะค่ะมีอาการมีอาการ ก็ใครรู้จุดอ่อนของตัวเองก็ก็เตรียมไว้แล้วก็หมวกหรือว่าร่มหมวกหมวกใบใบกว้างหมวกอะไรนะเขาเรียกหมวกปีกอะนะฮะหมวก